สุดยอด
ก้มหน้าคนลงนี่นะ ก้มอีก หันหน้ามา เฮ้ยโคตรโพ่เลยพี่น้องไป
เลื่อนเลื่อนเลื่อนเบอร์กล่องแล้วอีกไหมขอ
เฮ้ย เฮ้ย แล่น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  ออกอยู่ออกอยู่
เลยพอเลยนะ
ขี่เกาขี่เกาหมู่บ้านพ่ออยู่
ไว้โอเค สวัสดีจ้าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะสวัสดี เอฟ ซี แม่ เอฟ ซี เก่าสวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเด้อจ้ะ พาพี่น้องมาเขาโคกเขาปลามาหาเห็ดคือเขาล่ะค่ะ
มานำห้อยเกาก่อน
แมน เสาร์วันที่ยี่สิบแปด
หมู่บ้านยิบเก่า บ่ได้บอก
หมู่บ้านยี่สิบเก้ามื้อนี้วันที่ยี่สิบแปดสิหมู่บ้านยี่สิบเก้า
โอ้ หมู่บ้านยิบเจ็ด
แมนเสาร์วันที่ยี่สิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ะพี่น้องไปตามไปดูไปชมกันว่ามื้อนี้เราสิหมานส่ำใดเนาะ
ไปครับ อุ้ย ออกอยู่เฮ้ยอุ้ยหลายอยู่
ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์สาวกันนะคะฝากชีวิตได้เด้อจ้ะ
ไหนล่ะ เฮ้ยเนียมดีดีพี่ คุณเฮ้ยอย่าขึ้นไปมาง่าย
หลายเด้อ
เดี๋ยวก่อนเอา
จ้าพี่น้อง
เกาคนพี่น้อง
หัวเก่าเจะคว้าของนี่ล่ะ
แมน
โอ้ย
อืม
เนี่ย
ยัง ให้ดู
นี่ดิ โอ้ย
สู้มีดบ่ได้นะแทงตึ๊บแทงตึ๊บเลย
แม่นบ่
แมน น่ะง่ายบ่
ง่าย
กันเอาเสียมงัดแล้วขี้ดินขึ้นมาหลายโพด
ขาเป็นสันเนาะ
เนี่ย
ไปไปทางใดอีก
พี่
แนมยากนะต้องเปิดไฟเพราะว่าเขามาฟอดแต่เสาเนี่ยจ้ะพี่น้อง โอ้ยดอกเนาะ ฝนกระตกได้ตกดี คันแม่นเอาเอานี่คือสิฟุคักอยู่ดอก
เปิดไฟก่อนมืด
เออเดียวบ่เห็น
นี่ครับพี่น้องโอ้ย
หักพวกข่อยหลายเนาะ
นี่ให้มีด
นี่แหละข่อยสิใส่ตัวนี้เออข่อยถนัด
อันนั้นเลย
นี่จังมัน ม่วน
นี่สิเต็มผืนคือเขาบ่
อยากเต็มอยู่ มากะทิสองดอก มันมาเด้อมาพอละอีกแล้วจ้ะพี่น้องเมื่อวานบ่เห็นหูบ่ได้ใส่ไฟบัดมื้อนี้โอ้ย
อุ้ย คุณลุกไปคุณเลย
น่ะน่ะ
แมน
มามาพี่น้อง
นี่หมูใหม่เด้อครับ
บ่ได้ลายเลย
พี่ นี่ พุ่นไปพุ่นครับ
คนหลายบ่มีเวลา
ขออนุญาตเปิดไฟเด้อพี่น้อง
เปิดไฟ มันสิแนมบ่เห็นเนาะ
แมน
พอมันเหมือนอุ้ยน้อยๆนึง ไปไป สิได้ภาพนิ่งบ่ คือใหญ่สิ
โอ้ยอย่าเหยียบกับพอง
ต้องเปิดก่อนบ่
บ่ ออกบ่ทันปานใดเนาะ
บ่เต็มแม็กเนาะ
แม่น
แม่นบ่เต็ม เรียกว่ามันตก
ดึงเอาเลย
ปิดปิดปิด
นี่ตูมงาม
เปิดไป
เฮ้ย อุ้ย
ขาเนาะ ไปอีก
อุ้ย
ลงไปลงไป
จักดอกพี่ดอกหนึ่งทั้งถึง ออกจะได้ออกบ่หลาย เนาะ
แม่น เป็นตัวนี้
ดึงเอาหลดเออแม่น
ออกย่ายๆย่ายๆย่ายๆไป พี่พี่ คอยว่าคอยสิมาเมื่อวานนะมื้อนี้คอยก็เลย
มันออกพี่
พุ่นมันไปพุ่นพุ่นฮอดพุ่นพุ่น
อุ้ยพี่พี่
อุ้ย งูใหญ่คอยพ่อคอยพ่อเร็วๆเร็วๆบาดพี่น้องของแท้ของแท้แล้ว โอ้ยว่าสิเขามาแต่เมื่อวานแล้ว หลายบ่ได้เลยจ้ะ
แม่น คนคนมา
เสียง
ดึงเอาเลย เออ ไป
ของแ
โอ้ย
มันหลายแห้ง มันใหญ่แห้ง
โอ้ย แต่คุณก็ ดอก ดอกงามครับ
โอ้ยขอสั่น
ดึงเอาหลุดเออ เดี๋ยวดอกได้ก่อน
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
นี่จู่ เฮ้ย
ไปแป๊บจองคนก่อนจุ่มห้าก่อน
หมาจ่อยพี่น้องกัน
อืม ภาพนุ่งภาพหนิ่งบ่มี
แม่น
โอ้ยเสียดายเนาะมาปวด หมอเนี่ยก็
พี่น้องก็เก็บทางคุณเอ้า
มาเก็บทางขางแล้วจ้ะ
แม่นเพราะว่ามันหมูใหญ่ครับพี่น้อง
แม่นเอาบ่ทันเอาบ่
หลายบ่ทางคุณ
โอ้ย
<laughs> บ่แม่นบ่แม่น
เดี๋ยวนะ
<laughs> เก็บเอาเลยเก็บเอาเลย
เอาลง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 ใส่
ขันมาเมื่อวานพอดีเลย
มาเมื่อวานพอดีเลย
มาพี่น้องก็อยู่โขกอยู่ป่าคือกันเนาะ เพราะว่าหมูใหญ่ครับออกใหญ่ๆทั่วถีบเลย
ต้นมูเลยหัวตึก
เนียน เอ้ย จะสิเก็บดอกได้ก่อน อันนี้ปวกน้ำแกงก็ยังสี่เลย แกงไปตัวถีบ
โอ้ย
แต่ว่าดอกยังแข็งอยู่เลย
แม่นเพิ่นกำลังได้ กระซุ่มนั่นกระตูมเด้ มันกำลังงะก็จะสิออกหมูหวานถ้ามาหมูหวานก็จะสิพอจะบ่
ตางไว้ใกล้ๆที่ละ พอเฮ็ดก็พอคนเอ้า คันบ่พอก็บ่พอคนเด้อบ่าย
จะว่าแนวใดเลย
<laughs> บ่มี เห็นบ่
แม่นกระดอกหน่อยเพิ่นเนาะเจ้ากระสร้างว่าบ่แม่น ระวังเหยียบเด้อ โอ้ยังมีไปไหนอีก ระวังเหยียบเด้ โอ้เดี๋ยวหลาย
ได้แล้วครับมื้อนี้
เครื่องตาเลย ทางนี้งามทางนี้งาม
กำลัง
ตกใจ
ผู้ใหญ่ประกาศอีกแล้ว ผู้ใหญ่บ้านนี่
อากาศดีดีดี
ประกาศดีดี
บ่ตกข่าวดอก
แม่น
แต่ได้รับผู้ใหญ่ดีเด่นอยู่
ข่าวสารเพิ่นนี่บ่ให้พลาดเลยพี่น้อง
แม่นมามาทางพี่
เฮ้ย
พูดมึงคุณจุ่ม
บ่ เอา
หิวจักได้ถ่ายบ่น้อ
ถ่าย
บังบ่
มามามาเร็วเร็ว โอ้ยมื้อนี้แล่นเป็นแล่นเลยเฮ้ยมา พี่พี่ พี่กำลังจุ่มกำลังจุ่มงาม
โอ้
พุ่นพุ่น
โอ้ยกำลังจุ่มจุ่มตะปีเลยพี่น้อง
โอ้ย มามา
บ่เปิดแม่นบ่
บ่บ่เปิด เปิดบ่ได้
ไห
ลีลาบ่ได้
ไหไหเห็ด
นี่งัด
นี่นะ
เออ อุ๊ย
พ่อใหญ่นี่มันบ่แม่นเห็ด
แน่ แน่เอา
โอ้ยให้ข่อยงัดเห็ดเบื่อ
ว่าแต่ดอกเดียว
ของสิดอกเดียวมองข่อยแฮงแต่บ่ทันได้หามันกำลังจุ่ม
เอาเอา
เขาเลี้ยวบ่เห็นเขาเหยียบ
เอาเฮ็ดจังไดเอ
อือ
อ
มันโดน
โอ้ย
ข้าหักใหม่เนาะ คนพา
เออนี่ มีดนี่ของแท้พี่ เอา
มา
เฮ้ย ดอกไหนเอา ดอกนี้ก่อน
มาถ้าพี่ก่อน
อู้งามอยู่ดื้อ
อืม
ตัวจุ่มก็มีนี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เปิดเปิด โอ
อู้้ นี่
นี่มีทักเด้
บ่หักหรอก
เอา
ก็บ่ได้งัดลึก
เอาเสียวมีดเหลืองมัน
มีแต่มีเหลือง อุ้ยจุ่ม
ตัวนี้ทางไหนอีกจุ่มหนึ่ง
ตัดเลย ขัดจูบไปสิก็ต้องเสียมเด้
เอาเสียมไป ขันพุทธนัดมีดมันหน่อย
มีดมันหน่อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อนให้มันเหลว อึ๊บ บ้านไหนหาดีได้จ้ะพี่น้อง เพราะว่าเห็นก็ต้อง
ต้องเฝ้าเก็บก่อน
รีบงัดก่อนนะจ๊ะ กำลังกำลังงะเนาะเฮ็ดคือสิเริ่มออกเมื่อวาน คิดว่า จุ่มใหญ่จุ่มใหญ่ นี่ ทนเนาะ <laughs>
นี่พี่โอ้
อุ้ย
มาทางพี่อีก อุ้ยเปิดด้วยตัวนี้งาม เปิดเปิด พี่
อุ้ยงาม
พี่ นี่นี่
จะต้องนั่งมาถ่ายทั้งข่อยด้วยจะงามงามงามเดี๋ยวข่อยเปิดก่อนขออนุญาตเปิดจ้ะ
นี่ อุ้ยพี่น้องพี่ ขออนุญาตเปิดก่อนนะครับโอ้ย มันมันโอ้ย
สุดยอด
ก้มหน้าคนลงนี่ไหม ก้มอีก หันหน้าไหม เฮ้ยโคตรโพ่เลยพี่น้องไป งัด
เลื่อนเลื่อนเลื่อนใบกล่องนั่นเลยไหมขออย่ามันบัง
เอา งัดเลยครับ
ลุยกันเลย
โอ้ย หมูใหญ่ พี่พี่
เก็บขางก่อนจ้ะพี่น้อง
หมูใหญ่หมูใหญ่ อย่ามาเด้อคนเด้อเห็ดบ่ออก
เห็ดบ่ออกบ่ต้องมา
โทรมาได้ก็บ่ทันได้รับดอกงัดอยู่โอ้ ย่างอยู่
งามหลายพี่น้อง
ได้เก็บน้ำมูละตัวบาท
มาเด้อ อันนี้หมูใหญ่แห้งเลย
มาเด้อ ขวัญเลยพี่น้อง
เนี่ย ออกงามมาเลยเนาะ สุดๆเลย
พี่ โอ้ยพี่แทงอันนี้ก่อน
ก็แม่นว่าเขาเปิดไป
เปิดเลี้ยวบ่เห็น
เปิดไปเมื่อตัว
บ่
อืม กำลังจุ
ไปกัน ไปตัวพุ่นพุ่น ตัวข้างล่าง ระวังเหยียบ
จุด ถอดเป็นหยัง
นี่จุ่มหนึ่งหุ้ย
เนี่ยแต่
โอ้ย
ข่อยกำลังสิไปละ
ไปเอาข้างบนครับ แอบแอบดอกหนึ่งเด้อ
อุ้ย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 
โอ้ย
เดี๋ยวมาเห็น ไป
โอ้โหใหญ่ดีพี่น้องเลย
อืม
ตามที่บ่ท่านเคยเก็บมา
<laughs> ครั้งแรก
เนี่ยเอา
ของปีเลย รอมาแบบโดน
หมู่บ้านเสืบๆ
<laughs>
เหมือนของแท้ตัวบัด
จัง อุ้ยงามแฮงอะ เก็บออกก่อน โอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง อยู่ไกลบ้าน แล้วก็เว้าเรื่องเหตุการณ์ของเรานั่นล่ะ
แม่น
ตามหน้าที่ ก็ต้องแจ้งให้พี่น้องทราบเลยเนาะอุ้ยเขียด
ตั้งแต่เก็บเห็ดมาบ่ได้เศร้าพ่อมือเลยผู้ใหญ่บ้านนี่
บ่ เราก็กลางเรื่องสนอง
ผู้ใหญ่ดีเด่น
ก็สิมีเรื่องมาแจ้งลูกบ้านเสมอ อืมอุ้ยเดี๋ยวออก ถ้าพูดอีกที่เนาะ
เมียนทั้งผุนอีก
เหลือทางข่อยอีกได้ที่ข่อยพอจุ่มไป ยังว่าได้ไปเบิดอยู่
โอ้โห <laughs> น่าเกลียด
กันหายใจไว้บ่กลางโดนเนาะ
โอ้ย เหมือนครับ หมูนี่เกือบเต็มตาเลยบ้านี้ไปเอาทั้งผุนอีก ลุย หมูเดียวกันโอ้ยผุนข้างล่าง
ไหน
อุ้ย
เออเดี๋ยวคอย เดี๋ยวก่อน
อุ้ยผุนมาหน่อย
จะหน่อย ของเท เต็มพื้นที่ บอกแล้วอย่าให้เธอได้ออก
นั่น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 
จุ่มหมดเลยเด้
จุ่มมา จุ่มหนึ่ง
เดี๋ยวนี่ก่อนติล่ะ
เอ้าก็เห็นอยู่
ขึ้นถั่ว ข้าจะหา
อ้าวหมดยัง
ต้องหาอีกรอบรอบ ตัวนี้กลุ่มจน
วางเลย
กลุ่มจนตา สิทะลุเข้าไปในขี้ดินจังเห็น
จูบ
จุ่มคักอีหลีดำปือเลย เห็ดปวกสายน้ำ
เอ๊ะ
จุ่มยังมาเดียวเนี่ย ตอนนั้นก่อนเตะ
อืม อุ่นนี่ถึงถึง
จับอันไหนเด้อหัวยันหัวเหยียบมันบ่แม่นหยังดอก เพราะว่าทางนี้มัน ตู้มมันค้าง
เอ๊ะ
มันค้างขาดิ เบิ่งติล่ะ <laughs> ในกล่องก็จักสิเดียวเห็นจักบ่
เนาะ นี่บ่
นี่แหละเนาะ
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่นเขาหมดเลยเด้นะ
เดี๋ยวก็บ่เห็น
อืม นี่
ตัวน้ำ อุ้ย
น้ำหวาย
ย่างบ่ได้ ก็ย้อนจังซี่แหละนี่
เป็นยังไง ใครจะเห็นอยู่วางไหน
โอน มือกล้องก็ ไปบ่เป็นคือกัน
โว้ยพี่
เฮ้ย
อืมเห็นบ่ พักกันแหนมไก่เห็ด ยังไงกัน โคนออมโคนกุกหน่อยกุก
มาหอนเฮือนแล้วครับ
บ่ได้พิธีรีตองดอกพี่น้อง
แมน ตัวนี้หมู
ตัวนี้หมูแหลก
หมูแหลก
เบิ่งเบิ่งเดียว
แมน
แจ่เดียวเลยแหละนี่